ได้เวลาของเด็ดมวยเดือดครับวันนี้มาดูกันเลยครับในรูปแบบไม่มีใครยอมใคร คู่แรกครับ58 กิโลกรัม
Tall, with a fight record of 32 fights, 30 wins, representing Uzbekistan. Please give it up for Nur Mohammed.
นักชกจากอุซเบกิสถานครับนูโมฮัมหมัด รายนี้เก่งหลายอย่างครับมวยไทยมวยสากล MMA ก็ได้ครับ วัย 23 ปีสูง 172 เซนติเมตรในทีมของครูดามยิมครับ
และคู่ชกของเขามุมแดงครับ อายุ 19 ปีครับ จากจังหวัดอุบลราชธานีสูง 168 เซนติเมตรครับ นักมวยคนนี้ชกมาแล้ว 60 ไฟต์ชนะ 48 และเสมอ 1 ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้จิ้งหรีดทองกีฬาสปอร์ต from Thailand
ตัวแทนจากจังหวัดอุบลราชธานีครับจิ้งหรีดทองกีฬาสปอร์ต ในทีมของคุณคำจันทร์ซาวคำเขตนะครับ นี่เป็นคู่แรกของเด็ดมวยเดือดครับ ไม่มีใครยอมใคร เดี๋ยวดูครับใครจะยอมข้ออ่อนข้อให้กันครับ ช่อง8กฎหมายเลข27นะครับนวมเต็มครับแบบนี้ไหวครูมงคลภาพเจียดปาวอยครับทำหน้าที่สราวุธ
ได้เวลาความมันกันแล้วครับ5 ทุ่มเศษๆครับ ให้หัวใจมันเลื่อนลมสูบฉีดกันนิดหน่อยครับ เทียบสัดส่วนกันครับ
168 กับ 172 พิกัด 58 ครับ
ลุยกันเลยครับยกแรกครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมากครับ จิ้งหรีดเขาบอกว่าเสียงจี๊ดจี๊ดครับเสียงมันเพราะเสียงมันไพเราะครับแต่ว่าวันนี้จิ้งหรีดทองนี่ต่อยมวย เจอกับ นักมวยด่านอันตรายจากอุซเบย์ครับนูโมฮัมหมัด สับล่างไปก่อนครับจิ้งหรีดทองซ้ายกับขวาครับคู่นี้
มาดูจะหนากว่าครับจิ้งหรีดทอง ครับต้องชิงกันออกครับขวาไปซ้ายมาซ้ายมาขวาคืนครับ
สวิงซ้ายไปครับนูโมฮัมหมัด โอ้โหหลุดก็โดนสิครับแบบนี้ครับเตะลูกโทษครับ2 ที 2 แข้งครับ
ยืนนิ่งนะครับทางด้านจิ้งหรีดทอง ค่อยๆขยับครับทางด้านของโนโมฮัมหมัด
โอ
โอ้ยโดน้ซ้าย
ย แหม่ดึงจังหวะต่อยดีครับจิ้งหรีดทองครับ อย่างที่เรียนไปครับนูโมฮัมหมัดนี่เขาเก่งหลายอย่างครับ มวยไทยคิก boxing MMA แต่ว่าจิ้งหรีดทองไม่สนครับอันนี้เจอกันในรูปแบบของมวยไทยเป็นเขตแดนของผมครับ
เริ่มคืนเหมือนกันครับมูฮัมหมัด มาดูทรงสมัครเล่นมากกว่านะครับมวยไทยนี่ต้องออกมีน้ำหนักครับเอาครับ ต้องระวังลูกสปินลูก speed นะครับชาวต่างชาตินี้เร็วแรงนะครับ คนไทยนี่อาจจะอืดอาดช้าหน่อยแต่ slow but sure ค่อยๆไปครับ ซ้ายลากมาจากอุบล
ดีแต่ละแข้งครับโอ้โหหนักๆแรงๆครับเติมด้วยหมัดซ้าย
โอ้โหซ้ายเอาครับ ค่อยๆถี่ขึ้นครับ
เดินเบียดเข้าไปครับวันนี้ไม่มีกลัวแล้วครับจิ้งหรีดทอง
แม่สังเกตว่าออกอาวุธกันแต่ต้นเกมครับ1 2 3ใส่กันเต็มๆครับ โดนเป็นหล่นร่วงเป็นร่วงครับน็อกเป็นน็อกเอาครับแลกกันมุมช้อนล่างตบขวาครับจิ้งหรีดทอง
แม่นูโมฮัมหมัดก็พยายามต่อยนะครับแต่ว่ากำปั้นนี้ยังไม่แม่นพอ
มีซ้ายถีบไปเรื่อยครับนำร่องเข้าไปครับ แม่พอจิ้งหรีดทองออกอะไรนูมูฮัมหมัดก็ออกตามครับแม่
ผ่านยกแรกไปครับ ไปดูไฮไลท์กันเลยครับยกแรกนี่ครับสับเข้าไปครับพับใน โอ้โห ต้องระวังหมัดของนูโมฮัมหมัดด้วยนะครับ เป็นมวยที่ออกอาวุธได้รุนแรง
โอ้โหทิ้งซ้ายดอกนี้ เต็มกรามเลยครับ อย่างดีแค่ย่อครับไม่ถึงอลน ไปต่อครับยกสองครับ ยกแรกอาจจะจับทิศจับทางดูเกร็งๆกันอยู่ครับยกนี้ เกือบไปครับ นี่ครับเตะออกไปยืนเท้าหลักนี่ต้องมั่นคงครับทรงตัวดีๆครับ แม่ดูไม่แรงอาวุธโนมัดแต่ว่ามาแบบจุกจิกจุกจิกนะครับ มีบนมีล่างพับแพลบพับแพลบไปเรื่อยครับ แต่ว่านี่ครับซ้ายของจิ้งหรีดทองครับ
เริ่มจะบรรจงออกแล้วนะครับแข้งซ้ายของจิ้งหรีดทอง
อ้าวเร่งขึ้นมาครับนูโมฮัมหมัด เติมทั้งหมัดทั้งศอกครับ ครับต้องเดินบ้างครับจิ้งหรีดทองครับไม่เดินไม่ได้ครับ ไม่เดินนี่แม่ไม่มีกลัวครับนูโมฮัมหมัดเอาครับโดนกลางหลังเข้าไป ครับด้านล่างครับฤทธิเดชทีมงานของสตาฟเทรนเนอร์กีฬาสปอร์ตสั่งลุยแล้วเอาแล้วครับมูฮัมหมัดกันแรกครับเอาครับไม่มีกลัวครับ
พร้อมสู้อยู่เลยนะครับนูโมฮัมหมัดครับประเภทสายบวกสายแรก
โอ้โหซ้ายแต่ละดอก
โอ้โหมาแล้วครับหมัดซ้ายครับโอ้โหแข้งซ้ายเต็มปากเต็มคำจริงๆครับของจิ้งหรีดทอง
เดินเบียดมาเรื่อยๆครับจิ้งหรีดทอง ใกล้ๆแล้วครับ วัดระยะซ้ายโอ้ยเตะยัดท่อนแขนครับครับ ลาไม่ลาห้อยไม่ห้อยครับแขนด้านขวาโดนอีกแล้ว อ้าว3 เม็ดเนื้อ4 เม็ดโอ้โห
เจ็บไม่เจ็บถามใจเอาเองครับ แต่ว่าเก็บอาการดีครับนูโมฮัมหมัดครับ เหนื่อยเราไม่เหนื่อยท้อเราไม่ท้อครับเดินใส่อย่างเดียว
โอ้ยแหมแต่ละดอก
โอ้โห
หน้าแข้งติดท่อนแขนหน้าแข้งติดชายโครงนะครับ ไม่มีมันไม่มีสามชั้นไม่มีเนื้อแดงเลยครับกระดูกล้วนๆครับเตะยัดเข้าไป เอาบังให้อยู่นะครับไม่บังนี่แม่ มากยกเดี๋ยวก็จะล้าแล้วครับ แต่ว่ายังโต้ยังเถียงอยู่ครับโนโมมัด
แม่ตอนนี้มั่นใจเลยครับจิ้งหรีดทองครับโอ้โหทำอะไรนี่ก็มันเข้าตามันสวยงามไปหมดครับโอ้โหหมัดซ้ายแข้งซ้าย ออกมาเป็นชุดเลยครับ ยังก็ถูกวางโปรแกรมไว้เลย ผ่านยก 2ครับ
โอ้โห
แหมสมัยนั้นนี่หน้าตายังใสกิ๊กเลยนะครับนูโมฮัมหมัดครับ นี่สมัยที่ช่วงเข้ามาต่อยมวยไทยใหม่ๆไปดูภาพช้าเลยครับ โอ้โหลูกนี้ แหมเดี๋ยวว่าก็หลบทันแล้วก็ปล่อยไม่เต็มใบด้วยนะครับนูโมฮัมหมัด หลุดครับเตะลูกโทษเข้าไปทีหนึ่ง
แม่แสบอย่าบอกใครครับโดนแบบนี้ กลางแผ่นหลังเลยนะครับ ไม่ออกมายังตั้มศอกไม่โดนครับ
ไปกันต่อครับยกสุดท้าย2ยกผ่านมานี่นูโมฮัมหมัดนี่ก็พยายามแล้วครับ โดนของจิ้งหรีดทองเยอะแต่ว่าเก็บอาการดี ถึงคราวต้องบู๊เลยนะครับยกนี้รอช้าไม่ได้ครับ
เตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับเอาครับต้องชิงกันครับ อย่ารอครับอย่ารอครับออกได้ออกเลยครับทั้งคู่ ทางด้านของจิ้งหรีดทองก็ซ้ายอย่างเดียวล้วนๆนะครับ ขวาไว้ค้ำวัดระยะ สู้ดีเหลือเกินครับนูมวัด
ก็บวกแหละแล้วครับโดนไม่โดนโอ้โหหมัดขวามาแล้ว แต่ว่าจิ้งหรีดทองนี่ยังไม่ยอมครับ จะมาลูบคมได้ยังไง นักชกจากเมืองดอกบัวครับอุบลราชธานีโดนไปกลางหลังอีกแล้ว
โอ้ย
โอ้โห
แม่แถบขวานั้นต้องไปกลับไปปะผุแล้วครับ โดนแข้งซ้ายเยอะครับ
แม่วันนี้เตะอร่อยจริงๆครับจิ้งหรีดทองครับ
โอ้ต้องชมทางด้านของนักสู้จากอุซเบกิสถานครับ โนโมมัดสู้ดีเหลือเกินนะครับ นี่ครับอยากเก่งก็ต้องเล่นกับคนเก่งครับต่อยมวยกับคนเก่งๆเรียนรู้กับคนเก่งๆพัฒนาเร็วครับ แน่นอนครับสังเวียนเที่ยวต่อไปครั้งต่อไปก็ความมั่นใจจะมากขึ้นเลยครับ ไม่กลัวแล้วมา แม่เป็นรายอื่นนี่ผมว่าทิ้งตัวไปแล้วครับโดนซ้ายขนาดนี้
วันนี้ก็ถือว่ามาเก็บเกี่ยวหาประสบการณ์แล้วครับนูโมฮัมหมัด โอ้โหไม่ครับคุณเจ้าชายครับทั้งไหม้ทั้งแตกแล้วครับ บริเวณแผ่นหลังด้านซ้ายของด้านขวาของนูโมฮัมหมัดนะครับ โดนซ้ายผ่านตลอดของจิ้งหรีดทองเข้าไป แต่ก็ยังไม่เลิกยังไม่ยอมลดละนะครับจิ้งหรีดทอง วันนี้ฝากรอยเท้ารอยแข้งไว้จริงๆครับ ดูว่าจะผ่อนหรือยังครับ จิ้งหรีดทอง
แม่หัวใจเยี่ยมยอดนะครับทางด้านของนูโมมัด ได้ขนาดนี้ก็แต่โอ้แต่ว่าสะโอ้โดนครับแม่ยิ่งเดิน ยิ่งเจ็บนี่ยิ่งหลวมนะครับ
วันนี้ถือว่ามาเรียนวิชามาหาความรู้ครับ กับจิ้งหรีดทอง
แม่พอหันหน้าเข้าหากันนี่อาจจังหวะมันผิดนะครับเหลี่ยมมันขบกันนะครับ ซ้ายกับขวานี่ใครชิงออกก่อนก็ถึงก่อนแล้วครับ ดอกสองดอกนี่ไม่เป็นไรครับโดนเยอะๆแบบนี้ครับแม่ เนื้อแตกเลยครับ ครับจบแล้วครับไม่เป็นไรครับใส่เต็มที่ครับโนมอดยอมรับแล้วครับดูครับ หน้าไม่หยิก มีรอยยิ้มครับไม่เป็นไรครับ ค่อยๆเก็บเกี่ยวไปนี่ครับหมัดซ้ายแข้งซ้าย หัวใจอาวุธนี่ก็ใช้ได้นะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่เคยเจอมวยซ้ายหรือเปล่าครับดูครับ แก้กันยากครับมาล่างมาบนครับ
แค่ก็ลุยไล่ต่อยนะครับ ไม่ลดละความพยายามครับแม้ว่าจะโดนซ้าย เยอะ
And gentlemen, and after three rounds of action, and our winner is from the red corner.
และเป็นจิ้งหรีดทองกีฬาสปอร์ตครับ เอาชนะคะแนนนูโมฮัมหมัดไปได้